ที่นี่วิวดีมากนะคะ ที่สำคัญก็คือฟรีทุกคนมาได้เลยเนาะ คนก็คือร้อนมาก
ฮัลโหลทุกคนก็เมื่อวานนะคะไปกินซีฟู้ดมาแล้วทีเนี้ยไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่าเวลากินมือมันเลอะพอมือเลอะแล้วก็เลยไม่ได้จับมือถืออีกเลยนะคะคืออร่อยนะแล้วก็ราคาปูก็ตัวใหญ่อยู่นะประมาณ 7-8 ขีดอะ700กว่าบาทนะคะ30เหรียญแต่ว่ามีว่าคุ้มเลยกูแนะนำนะคะถ้าใครหาแบบเวลามาสิงคโปร์แล้วหาซีฟู้ดทานอะไรอย่างเงี้ย chilli crab นะคะที่นี่แนะนำนะมีว่าราคาแบบโอเคนะคะ ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนละกันเนาะ
Hello เพื่อนๆค่ะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเมย์จะเตรียมกลับไทยแล้วพรุ่งนี้จะกลับไทยแล้วนะคะก็อยู่นี่ตั้งแต่วันที่27ธันวานะคะแล้วก็จะกลับวันที่19นะคะวันนี้เป็นวันที่18เนาะมกราก็เดี๋ยวขอมา vlog กันนิดนึงนะคะจริงๆอ่ะก็มี vlog วันอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็อาจจะลงแบบ vlog แรกกับ vlog สุดท้ายก่อนแล้ว vlog แบบไส้ตรงกลางอาจจะลงทีหลังนะคะก็ยังไม่รู้เนาะอันนี้นะคะเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกันนิดนึงไปทำธุระนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยจะมาแต่งหน้านิดนึงนะเอาจริงๆป้าคือทั้งเช้าอ่ะเมย์ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องพวกเอกสารต่างๆอ่ะก่อนที่เราจะกลับเข้าประเทศใช่ปะก็มันจะมีกฎหลายอย่างว่ามันอาจจะต้องมีแบบตรวจแบบนี้ไหมชนิดนี้ไหมตรวจก่อนบินหรือว่าไม่ต้องตรวจก่อนบินอะไรเงี้ยคือมันสับสนมากทุกคนอาจจะด้วยข้อมูลในเว็บที่มันไม่ตรงกันนะคะหรือว่าเมย์อาจจะเข้าใจอะไรผิดไปแต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วโทรไปหาเขาเรียกอะไรกงสุลประเทศไทยนะคะที่อยู่ในสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วนะคะก็เลยโอเคน่าจะกลับไทยได้นะทุกคน ก็วันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้ากันเมย์ลงแบบสกินแคร์เรียบร้อยแล้วเนาะนี่เมย์ก็ทาครีมกันแดดอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่า มัน glow ดีมากๆเลยนะคะวันนี้เมย์จะใช้เป็นรองพื้นแล้วก็แป้งนะคะของ Loreal infallible นะคะคือจริงๆอ่ะ Loreal infallible อ่ะเมย์เคยใช้มาตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่รุ่นขวดแก้วของเขาอ่ะเมย์ใช้เบอร์125แต่เมย์รู้สึกว่าสีมันเข้มไปนะคะรอบนี้ก็เลยไปซื้อที่วัสันนะคะให้พี่พนักงานช่วยเลือกก็เลยได้สีที่แบบเฮ้ยใช้สีนี้เหรอวะแต่ว่าคือใช้แล้วมันพอดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเมย์เอาให้ดูเนาะสองตัวนี้เมย์ซื้อมาจากไทยนะคะจริงๆก่อนที่เมย์จะบินมาเมย์เตรียมมาแบบของหลายอย่างมากๆเลยรองพื้นแบรนด์นั้นแบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือใช้แล้วคือเอาอยู่จริงทุกคนอ่ะก็จะเป็น2ตัวนี้นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะก็คือจะเป็น Loreal Infallible Matte Cover นะคะจะเป็น Foundation นั่นเองเนาะมีทั้งหมด16เบอร์นะคะคือเขาทำเฉดสีเพิ่มขึ้นมาจนแบบมี16สีคือเยอะมากๆเลยครอบคลุมทุกเฉดสีของคนไทยแน่นอนนะคะอย่างเมย์เนี่ยตอนแรกเมย์คิดว่าเฮ้ยเมย์เป็นคนผิวเหลืองหรือเปล่าแต่บางช่วงมันก็แบบมีติดชมพูบ้างเหลืองบ้างอะไรเงี้ยก็เลยไปลองที่เคาน์เตอร์นะคะอันนี้เมย์ใช้เป็นเบอร์ 110เนาะทุกคนเบอร์นี้นะคะเบอร์110เนาะก็พอดีมากๆแล้วก็เป็นรองพื้นที่คุมมันติดทนกันน้ำกันเหงื่อใช้แล้วไม่อุดตันนะคะเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเอ้ยพี่เมย์บอกไม่อุดตันมีสิวเม็ดนึงคือตอนแรกอ่ะมันมีตรงเนี้ยเต็มกรอบหน้าเลยมันไม่ทำให้สิวขึ้นเพิ่มนะคะโดยรวมก็คือไม่ได้ทำให้สิวขึ้นเพิ่มแล้วก็คุมมันดีมากๆทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็เลยจะมาลองใช้ทุกคนดูกันนะคะอ่ะบีบออกมา อันนี้ก็คือจริงๆอะเนื้อเขาจะมีความแบบอยู่ตัวนะไม่ได้แบบไหลเยิ้มเนาะใช้นิดเดียวนะทุกคนบีบมานิดเดียวก็พอจริงๆตัวนี้เขาบอกว่าคุมมันแบบว่า24ชั่วโมงนะทุกคนแต่ส่วนตัวเมย์ก็ยังไม่เคยทาแบบถึง24ชั่วโมงนะอย่างมากก็13-14ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็แต้มไปประมาณนี้ก่อนอันนี้คือดีตรงที่แบบว่าไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยใช้มือลงเนี่ย เดี๋ยวเมย์ลงให้ดูครึ่งหน้าเนาะยังเมย์เป็นคนที่ใต้ตาคล้ำมากแล้วยิ่งมาเที่ยวอย่างเงี้ยบางทีก็นอนดึกนะคะไปหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยใครจะคิดว่ามันจะตึบกันไปหรือเปล่าคือลงเบาๆก็ได้งานผิวสวยเหมือนกันนะทุกคนอย่างข้างจมูกอย่างเงี้ยใครเป็นภูมิแพ้แล้วเป็นรอยแดงเยอะๆนะคะเมย์แนะนำว่าให้ลงจากเบาๆก่อนลงรองพื้นหรือลงอะไรก็ตามนะคะอย่าใจร้อนเนาะด้วยความที่เมย์ลงกันแดดที่มันมีความแบบ moisture มากมันก็เลยอาจจะมีความ glow glow ที่ผิวออกมานิดนึงแต่ถ้าเราลงรองพื้นเพิ่มไปอีกมันจะ matte มากขึ้นนะทุกคนเขาบอกว่าเป็น matte cover เนาะ matte ปกปิดด้วยนะคะแต่สิวนี่เมย์จะไม่กบเนาะเพราะว่าเมย์เพิ่งไปบีบเขาเมื่อเช้านะคะก็เลยยังไม่อยากเอาอะไรไปปิดนี่นะคะก็ลงไปหนึ่งข้างเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเห็นว่าผิวข้างนี้ก็คือมีความผิวแต่ว่ามันจะดูแบบมันจะมีการปกปิดอะแต่ว่ามันจะเป็นงานผิวมันไม่ใช่แบบผิวแบบขาดอากาศหายใจอะไรอย่างเงี้ยส่วนด้านนี้ก็เพื่อนๆจะเห็นว่าเดิมๆหน้ามีก็จะมีรอยแดงๆต่างๆนะคะก็ให้ดู โอเคเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะมาลงแป้งให้ทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับแป้งตัวนี้เนี่ยจะเป็น Loreal Infallible นะคะ Oil Killer ตัวนี้จะเป็น High Coverage Powder นะคะก็คือจะเป็นแป้งปกปิดสูงคือทั้ง2ตัวเป็นแบบ High Coverage เลยนะคะแต่ว่าก็สามารถบิวได้เนาะลงเบาๆก่อนก็ได้นะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ จะเห็นว่าเมย์ได้แบบลองใช้ไปบ้างแล้วอย่างแรกเลยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าลงรองพื้นไปรอบนึงเนี่ยก็คือใต้ตาเนี่ยแทบจะหายไปแล้วนะคะเนี่ยดูดีแล้วข้างนี้ก็คือแบบอดนอนเมื่อคืนนอนไปแค่แบบ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวลงให้ดูใต้ตา จะเห็นว่าพอลงปุ๊บอะ matte เลย matte กรุบๆนะแป้งเมย์ใช้เป็นเบอร์ 95 นะคะจริงๆเขามีทั้งหมด 6 เบอร์เนาะครอบคลุมเฉดสีผิวคนไทยแน่นอนนะคะอันเนี้ยเขาบอกว่า 24 ชั่วโมงนะคะคุมมันติดทนกันน้ำกันเหงื่อเนี่ย24 ชั่วโมงเลยไม่อุดตันด้วยเนาะเมย์ชอบตรงที่กระจกบานใหญ่อะ หลังจากแบบลงแป้งตัวนี้ไปครึ่งหน้านะคะมันก็จะเห็นว่าน้องเขาจะมีความแมทมากขึ้นเนาะแต่ว่าก็ยังแบบดูเป็นผิวเนาะเฮ้ยงงทำได้ไงอะไรเงี้ยอ่ะ คือก่อนเนี้ยที่เมย์บอกว่าเมย์ใช้เป็นรุ่นเก่าของเขาใช่ไหมเป็นขวดแก้วอะเมย์บอกเลยนะคะว่าตัวเครื่องแป้งของเมย์อะแบรนด์รองพื้นก็คือมีที่เป็น drugstore แบรนด์เดียวก็คือ L'Oreal นะคะรุ่นขวดแก้วขวดเก่าของเขาอะอันนั้นอะเมย์ก็ยังใช้อยู่ก็ยังไม่หมดนะทุกคนแต่ว่าเขาออกตัวใหม่มาก็อยากลองใช่ปะ ตัวเก่าอะเมย์ใช้เบอร์125แล้วเมย์รู้สึกว่ามันเข้มไปแต่ว่าบางทีก็เอาไปผสมกับรองพื้นตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยใช้ดีมากนะทุกคนอันนี้ก็คือก็จะไปอยู่แบบข้างน้องขวดแก้วอีกเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้เมย์จะใช้สี110เนาะก็แนะนำว่าเพื่อนๆไปลองสีกันดีกว่าเพราะว่าแต่ละช่วงของชีวิตน่ะเราอาจจะเปลี่ยนสีรองพื้นนะคะเราอาจจะไม่ได้ใช้รองพื้นสีเดิมสีเดียวตลอดเนาะก็ไปลองเลือกกันดูนะคะสำหรับแป้งแล้วก็รองพื้นเนี่ยทุกคนรู้ป่ะราคาหลังจากที่ลดแล้วอ่ะไม่ถึง500สำหรับรองพื้นตัวนี้นะคะตัว Matte Cover นะคะราคาเต็มอยู่ที่499เขาลดเว้ยเขาลดเหลือ299 บาทนะคะทุกคนแล้วก็แป้งเนี่ยจากราคา199 บาทราคาเดิมก็ไม่ได้แพงแล้วนะเขาลดเหลือ169 บาทนะคะทุกคนก็คือถูกมากๆเลยซื้อ2อันเนี่ยแบงค์500กำตังไปได้เลยนะคะมีทอนแน่นอนเนาะเขาลดราคาจนถึงวันที่23 กุมภาพันธ์นะคะเพื่อนก็ซื้อได้ที่วสันต์ทุกสาขานะคะแล้วก็เขามีขายเป็นวสันต์ออนไลน์มันถูกมากแล้วก็ถ้าใครที่ไม่อยากออกจากบ้านนะคะซื้อวสันต์ออนไลน์ก็ได้แต่ว่าอยากให้ลองไปเลือกสีกันดูค่ะถ้าใครที่เฉดสีผิวประมาณนี้เนี่ยแนะนำ2เฉดสีได้เลยนะคะ2เฉดสีนี้เนาะ110อันนี้ก็คือ95นะคะจะเห็นได้ว่าพอดีพอดีเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือลงครึ่งหน้าก่อนเดี๋ยวเมย์จะไปแต่งหน้าแล้วก็ ดู finish look กันเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่านะคะ Hello ทุกคนก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็คือเมคอัพที่แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะเป็นโทนแบบน้ำตาลตุ่นๆส้มๆหน่อยนะก็เมย์เริ่มแต่งตั้งแต่ 11 โมงนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะก็เที่ยงตรงเลยนะเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกันนะคะเดี๋ยวจะไปใส่แมสให้ดูด้วยว่ามันติดแมสอะไรยังไงก็เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันดีกว่าค่ะบ๊ายบายไปข้างนอกกัน นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวมันไก่กันอันนี้ แมสที่เมย์ใส่ไปนะก็ถามว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วใส่แมสมีติดแมสไหมบอกเลยทุกคนมันก็มีติดบ้างนิดนึงจะไม่ให้ติดเลยมันก็ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่สีทาบ้านใช่ป่ะตอนนี้เราก็มาบนทางด่วนนะคะไม่มีรถเลยสักคันเดียว ก็ไปกินข้าวมันไก่กันก่อนแล้วก็จะไปทำธุระเนาะเอกสารต่างๆเมย์ก็คิดว่าน่าจะครบแล้วนะ ถ้าแบบ เฮ้ยต้องไปกักตัว7 วัน เศร้าอยู่เหมือนกันนะ แล้วเราก็จะไปไหนต่อนะ
Marina Barrage.
มารีนาบาราชนะคะโอเคไปกันคนก็คือร้อนมากเราจะเดินไปร้านข้าวมันไก่มันไม่ได้อยู่ในห้างนะทุกคนตอนแรกไม่คิดว่าอยู่ในห้างเอ้ยได้นั่งในแอร์แน่เลยอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่ว่ะ ทุกคนเราขึ้นมาบนนี้แล้วนะคะมารีนาบาลาสเนาะตอนนี้ก็คือ5 โมงตรงแล้วนะคะตั้งแต่แต่งหน้าเมย์เริ่มแต่งแต่เที่ยงอะ5-6 ชั่วโมงแล้วปะที่นี่วิวดีมากนะคะที่สำคัญก็คือฟรีทุกคนมาได้เลยเนาะมานั่งถ่ายรูปนะคะแต่ว่าจะถ่ายยากนิดนึงเพราะว่ามันจะแบบอย่างเงี้ย มันจะแบบลมๆอะเนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว แล้วก็ข้างหลังจะเป็นวิวทะเลนะคะทะเลก็คือจะมีเรือสินค้าเดี๋ยวเราพาไปดูแต่ว่าตอนนี้นั่งเล่นก่อนบางคนเขาก็จะมาแบบปิกนิกแต่ว่าเราไม่ได้เอาอะไรมาก็กำลังจะกลับกันแล้วนะคะหิวน้ำมากที่นี่ก็คือเขาบอกไม่มีน้ำขายจริงๆถ้าเที่ยวในสิงคโปร์ควรจะพกขวดน้ำมาด้วยตัวเองอะเนาะกรอกจากโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยมาเพราะว่าถ้าซื้อข้างนอกก็คือแพงนะคะเมย์ว่าเบียร์น่าจะถูกกว่าน้ำอีกมั้งที่เนี่ย
ยัง
<laughs> ตอนนี้ก็คือ มานั่งเล่นตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะคือบรรยากาศดีมากแล้วก็ลมแบบอู้อู้อย่างเงี้ยเลยอะ ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่เนาะ6 โมงนะคะเกือบ6 โมงแล้วหน้าเนี่ยแทบจะไม่มันเลยทุกคนแล้วก็เรื่องติดแมสนะคะนี่ใส่ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง6 โมงดูดิทุกคน คือติดน้อยมากเมย์ไม่ได้โกงอะไรเลยเอาจริงๆนี่เฮ้ยพี่มันก็ยังมีติดอยู่นิดนึงมันเป็นรองพื้นอะเนาะมันไม่ใช่สีทาบ้านนะคะมันก็อาจจะมีแบบติดบ้างนิดหน่อยนะเมย์ถือว่าแบบยอมรับได้เลยนะถือว่าติดน้อยมากๆบางอันนี้ก็คือแบบเละเทะอะคืออยู่ที่เนี่ยมันต้องใส่ตลอดจริงๆอะถอดได้แค่ตอนกินข้าวนะคะค่อนข้างเคร่งมากๆเลยเดี๋ยวเมย์ให้ดูแบบแสงธรรมชาตินิดนึงเนาะ
ก็ทุกคนเดี๋ยวเมย์ให้ดูงานปกปิดนะคะก็คือเป๊ะกริบเวอร์นะคะทุกคนใครที่แบบว่าหน้าเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระอย่างเมย์เนี่ยใช้แล้วก็คือมีความมั่นใจมากขึ้นเพิ่มความมั่นใจอากาศสิงคโปร์อย่างที่คนรู้นะคะก็คือร้อนนะร้อนและแบบร้อนชื้นร้อนอบนะคะกว่าประเทศไทยเราเยอะคือตัวนี้เนี่ยใช้แล้วนะคะเขาบอกว่าไม่เป็นสิวเมย์บอกเลยว่ามันคือเรื่องจริงนะคะไม่เป็นสิวเพิ่มเลยเพราะว่าเมย์เป็นคนที่เป็นสิวอุดตันง่ายมากๆนะคะพอใช้ตัวนี้เนี่ยสิวไม่ขึ้นเลยคือหลายคนจะคิดว่ามันปกปิดดีมันจะทำให้แบบเป็นสิวอุดตันหรือเปล่าตัวนี้ไม่เป็นแน่นอนนะคะสิวแบบไม่ขึ้นเพิ่มแล้วก็ไม่ติดแมสด้วยเนาะถือว่าเป็นของที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะเพราะว่าอย่างอันเนี้ยคือ2ชิ้นอะไม่ถึง500เนาะทุกคนอะงงใช่มันถูกมากๆนะคะเวลาซื้อเนี่ยเมย์แนะนำว่าให้ไปเลือกที่เคาน์เตอร์ดีกว่านะคะอาจจะไปที่วัตสันพี่ BA เขาก็ช่วยเลือกอย่างของเมย์อะพี่ BA ก็คือช่วยเลือกนะคะแล้วก็คือบริการดีมากของมันต้องมีแล้วป่ะต้องไปแล้วป่ะต้องจัดแล้วป่ะ
โอเค วันพรุ่งนี้นะคะ ก็คงจะเก็บกระเป๋าเพิ่มเติมอีกนิดนึง แล้วก็จะบินออกประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้